นี้อยู่ก่อนกระดาษแผ่นนู้น
อ๋อระยะการมองเห็นแบบจะอยู่ในระนาบเดียวกัน
แต่เขาอาศัยอาศัยเงาอาศัยอย่างอื่นช่วย
ครับ
ระยะทางแทนแต่ว่าด้วยความรู้สึกจริงเขาไม่มี
อืม
แหมพูดแล้วลึกเนาะสรุปสามมิติเสียไปแล้วกัน
โอเคจะดู
อยากรู้มาคุยกัน
ดูเป็นสองมิติ
ดูเป็นสองมิติหรือแต่กว้างยาว
อ่าครับ แล้วไอ้ความแตกต่างของตาเขตาเหล่ที่แบบออกข้างกับขึ้นบนแล้วก็ระดับความรุนแรงของโรคนี้แบบมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้โหสาเหตุคนละอย่างกันเลยครับ
คนละอย่างเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบตาเรามีหกมัด
หกมัด
บวกกล้ามเนื้อเปลือกตาอีกหนึ่งมัดเป็นเจ็ด
ครับ
หกมัดเนี่ยทำให้ตาเรากรอบไปด้วยทุกแนวอืม
อ๋อ
เพราะนั้นถ้าถ้าเป็นยังไงก็เสียมัดนั้นแหละครับ
อ๋อ
ก็ต้องมาวิเคราะห์ว่ามัดนั้นเกิดจากอะไรยังไงโอ้ยซับซ้อนครับ
ซับซ้อน
ซับซ้อนแต่สรุปต้องตรวจครับ
<laughs> สรุปยังไงก็ต้องตรวจอยู่ดี
สรุปยังไงก็ต้องตรวจแน่เพราะว่าจะปล่อยไว้บอกว่าโอ๊ยตาเขตาเหล่เป็นมานานแล้วไม่ทำอะไรไม่ใช่นะครับ
อืม
มันสำคัญบางทีเป็นโรคอันตรายที่ร้ายแรงก็มีเหมือนกัน
ครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่แบบมันจะมีโรคตาเขตาเหลจริงตาเขตาเหล
ปลอม
ปลอมมีมีปลอมด้วยใช่ไหมครับ เท่าที่เท่าที่เคยได้ยิน
มีของปลอม มีครับ
เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงล่ะครับ
มีตาตาเหล่ปลอมด้วยเหรอครับ
ตาเหล่ปลอมมีครับ
อ๋อ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อยากรู้ครับ
ขอไม่บอก section นี้ได้ไหมครับ
อุ้ย
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เอาไว้ section หน้าได้ไหม
ได้ครับโอเคครับเอาละครับกับกำลังคุยกันมวลซืนโฮเซลกับคุณหมอนะครับก็เป็นเรื่องของตาเขตาเลนะครับก็แยกเป็นจำแนกเป็นประเภทหลักๆนะครับเป็นกลุ่มหลักๆก็คือเลออกเอ่อเลออกข้างเลขึ้นบนลงล่างนะครับแล้วซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับนี่ตอนนี้เรายังมีอีกอย่างต้องคุยกับคุณหมออีกหลายนะครับกำลังลงประเด็นนะครับที่น่าสนใจนะครับช่วงนี้คุณหมอเมื่อยแล้วพักซะก่อนกลับมาคุยกันต่อเบรกถัดไปครับ สู่เบรกที่ สอง ของรายการยู่ดีมีแห้งนะครับช่วงนี้นะครับหลังจากเบรกที่แล้วเราได้คุยกันไปหลายพอสมควรเกี่ยวกับสาเหตุและก็อาการของโรคตาเขตาเลนะครับแล้วก็คุยกับคุณหมอค้างไว้ถึงตาเข ปลอมกับจริงนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยเปิดคำถามนี้กันนะครับกับคุณหมอว่าเป็นจังใดนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
โอเคครับตาเขปลอมกับตาเขจริง
ครับ
ถ้าเกิดเรามองในแง่ของทางการแพทย์ก็คือว่าตาเขปลอมคือ
ตาที่เป็นพลาสติก
ไม่ใช่ขนาดนั้น
อ้าว
เวลาเราดูปุ๊บเนี่ยดูเหมือนเขแต่ตรวจแล้วไม่ใช่เข
อ่า
ก็สรุปว่าคือตัวเขาเองอะไม่ได้เข
ครับ
แต่คนภายนอกอะทักอยู่เรื่อยว่าเข
อ่า
อืม อย่างเงี้ยเรียกตาเขปลอม ส่วนตาเขจริงคือคนภายนอกดูแล้วก็เข
ไปตรวจจริงก็
ตรวจจริงก็เขจริง
อ่า
ใครๆก็วินิจฉัยได้
เอ๊ะแสดงว่าตาเขปลอมแบบ โดยลักษณะทั่วไปเวลามองตาเขาจะไม่ตรงหรือยังไงครับ
อืมยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับยกตัวอย่างแบบนี้ครับสมมุตินะครับลองสังเกตหน้าพิธีกรนะครับ
อ่า
สมมติผมทลายดั้งพิธีกรลงไปนะ
อุ้ย ตอนนี้มีดั้งบังอยู่ใช่ไหม
ให้แบน ราบสนิทช่วยกันจินตนาการนะครับ หรือคนแถวๆบ้านนะครับ
ที่ไม่มีดั้งใช่ไหมฮะ
ที่ไม่มีดั้งนะ
กระทบทีมงานนะ
เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยนะครับ ทำให้มันแบนๆลงไป
อืม
เราก็จะพบว่าเนื้อที่ยื่นๆเข้ามาเนี่ยอาจจะมาบังตาขาวฝั่งนี้มากขึ้น
อืม
เนื้อที่แบนๆตัวนี้ก็จะบังตาขาวฝั่งนี้มากขึ้น จะทำให้เห็นช่องว่างตาขาวด้านใน
อืม น้อยลง
น้อยกว่าตาขาวด้านนอก เปรียบเสมือนตาเหล่
อ๋อ
คุณคุณฟังแล้วพอจะจินตนาการออกไหม
พอจะจินตนาการออกครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นภาพเพราะรู้สึกว่าจะมีดั้งอยู่ <laughs> ต้องไปปรึกษาคนไม่มีดั้ง
ต้องปรึกษาคนไม่มีดั้งเขาจะดูว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกับแบนๆหรือว่าเนื้อตัวนี้มันแบนๆ
หาตัวอย่างมาไหมครับรู้สึก รู้สึกจะมีเยอะแถวนี้หาเคสมาดูไหมครับ
เหรอครับเกรงใจอยู่นะ
อ๋อโอเคโอเค
คราวนี้นอกทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในเด็กเล็กๆซึ่งเด็กเล็กเนี่ยบางทีเขามีดั้งนะครับแต่ว่าดั้งก็ยังไม่โตใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เนื้อตัวนี้เขาจะเยอะอย่างนี้มันเด็กน่ารักเนื้อตัวนี้จะเยอะมันก็จะดูแบน
หน้าตาบ้องแบ้วหน้าหยิกน่ารักน่าชัง
ๆนั่นแหละ แล้วพอเด็กบางทีเอียงนิดหนึ่งปุ๊บอ้าวตาขาวไม่เห็นเลยเนื้อไหม
อืม
พอเราก็ขยับอ๋อตาขาวไม่เห็นแล้วเพราะว่าเนื้อมันบังพอดีแม่เลยตกใจเอ้ยทำไมตาดำไปชิดเนื้อเลย
อ๋อ
เลยพามาหาหมอ
ครับ
ส่วนใหญ่มักจะมาเด็กๆครับอุ้มมาอุ้ยลูกฉันตาเหล่หรือเปล่าบางทีตรวจไปตรวจมาก็ปกติ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามพวกนี้ ต้องตรวจสำคัญทีเดียวครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดไปโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับถ้าเราพลาดนี่
ครับ
ขี้เกียจเหมือนกันครับ
อ๋อก็จะไปเป็น
ตาขี้เกียจอีกอืมก็จะยุ่งแบบครั้งที่แล้วที่เราคุยกัน
อีกโรคหนึ่งโรคตาขี้เกียจ ครับ อย่างที่สังเกตเห็นตาเด็กที่จะมีตาดำ เยอะๆไหมครับ อันนั้นอันนั้นใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนเท่าที่
ตาเขาจะดูใหญ่ๆใช่ไหมความหมายคือใช่ครับเพราะตาขาวเขาหายไป
ใช่ครับ อ่า
นะเขาจะดูเหมือนเหล่
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่เด็กๆจะเป็นอย่างนั้น
แสดงว่าโรคไออาการเนี้ยจะเกิดขึ้นกับเฉพาะเด็ก หรือ
ผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็จะมี ตาเขปลอมมีหลายชนิดอีกครับ
ครับ
ตะกี้เราพูดถึงตาเขปลอมเข้าใน
อ่า
แต่ยังมีชนิดบางชนิดตาเขปลอมออกนอกอีก
จะมีออกนอกอีก
มีครับ
อ๋อ
บางคนเนี่ยนะครับเกิดมาเนี่ย ตาสองห่างสองตาเนี่ยห่างกันนะครับ ไม่รู้เคยเจอไหม
นอกจากไม่มีดั้งแล้วยังห่างกันอีก
ห่างออกไปอีกเนี่ยแล้วทำให้เรารู้สึกดูเหมือนตาทางกายวิภาคทางใบหน้าเนี่ยส่งผลทำให้ตาเนี่ยดูเหมือนเหล่
ครับ
ทั้งที่ตัวลูกตามันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละ
อ่า
ดีใช่ไหมตัวลูกตามันปกติแต่ไอ้ข้างนอกผิวพรรณข้างนอกหรือหัวข้างหน้าเนี่ยมันมีผล
แต่ตำแหน่งการวาง ผิดตำแหน่งคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อย
ตำแหน่งการวางของจมูกจมูกเปลือกตรงเปลือกตามันทำให้ดูเหมือนเหล่นั่นแหละเขาเรียกทั้งหมดว่าตาเหล่ปลอม
อ๋อ ครับ อันนี้ออกข้างแล้วมีขึ้นบนด้วย
มีอีกครับหนังตาเลยครับ
อ๋อ
บางคนเนี่ย หนังตาเหลือกขึ้นก็ดูเหมือนตามันตกลง หนังตาตกลงก็เหมือนดูเหมือนตาเหลือกขึ้นพวกนี้ก็เป็นลักษณะของตาเหล่ปลอมไม่ทั้งนั้น
อืม ก็คือสังเกตได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
แต่สิ่งสำคัญเวลาเราดูเหล่ไม่เหล่เราจะดูที่ว่าแสงไฟตกกระทบดวงตา ตรงกลางหรือไม่
อืมครับ
อันนี้จะช่วยเราได้ครับ
ครับก็ส่วนใหญ่จะเกิดในเด็กน้อยนะครับเรื่องไอ้ของโรคตาเขปลอมนะครับกับวิธีสังเกตกับคุณหมอเล่าให้ฟังแล้วนะครับก็คุณหมอจะดีที่สุดนะครับแล้วก็
แต่มีวิธีการทดสอบก่อนที่จะมาหาหมอนะ
มีวิธีด้วย
มีครับ
ยังไงครับ
ไฟฉายส่องครับ
อ๋อ
เอาไฟฉายที่บ้านอย่าเอาแรงมากนะครับไฟแรงเดี๋ยวแสบตา ส่อง
ไฟฉายเล็ก
อ่าแสงจากไฟฉายจะวิ่งออกไป ปื๊ดตกกระทบดวงตาดำทั้งสองข้างเป็นวาวๆ
ๆครับ
ให้ดูว่าวาวๆสองอันนั้นอยู่ตรงกลางตาดำหรือไม่
อ๋อ
ถ้าอยู่ตรงกลางตาดำ น่าจะพอโอเค
อ่า
แต่ถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน แสดงว่ามีปัญหาบางอย่างแล้ว
แสงที่ตกกระทบใช่ไหมครับ ถ้าไม่อยู่กึ่งกลางข้างใดข้างหนึ่ง
แสดงว่าเหล่ ออกข้างนอกแสดงว่าตาเหล่เข้าใน
ครับ
แสงอยู่ข้างในแสดงว่าตาเหล่ออกนอก
อืม
แสงตกข้างล่างแสดงว่าตาลอยขึ้นข้างบน
อ๋อ
แสงอยู่ข้างบนแสดงว่าตาลอยลงข้างล่าง
ครับ
วินิจฉัยได้ง่ายๆเลย
ด้วยตัวเองก่อนมาหาหมอ
ไฟฉาย
อ่า
สมมุติบางคนดูไฟฉายแล้วเด็กแสบตานาน ก็มีวิธีการช่วยเหลือคือถ่ายรูปโดยการใช้แฟลช
ถ่ายรูป อ๋อ
ถ่ายรูปแล้วยิงแฟลชชึบ แล้วก็ดูรูปมันก็เห็นแสงแฟลชกระทบ กระจกตา
ครับ
ก็จะบอกได้
ครับ
แต่ควรจะต้องถ่าย รูปในขณะที่หน้าตรง
ครับ
อย่าเอียง ไม่ต้องโพส ถ้าโพสแล้วประเมินยากถ่ายหน้าตรงเหมือนติดบัตรประชาชน
ครับ
อืมประมาณนั้นเลยครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นง่ายๆนะครับด้วยตัวเองก่อนที่จะมาพบแพทย์นะครับใช้ไฟฉายน้อยๆเท่านี้ละนะครับส่องไปที่ตานะครับกับเบิ่งผลกระทบไอ้เบิ่งเบิ่งแสงที่ตกกระทบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะครับจึงมาปรึกษาคุณหมอนะครับ จังซี่ก็ได้คือกันนะครับ นะครับแล้วก็ไอ้ในส่วนของ ตาเขตาเหล่เมื่อกี้คุยเรื่องเหล่ปลอม แล้วทีนี้
เหล่จริง
เหล่จริง
ก็คืออย่างที่บอกอะหมอมาถึงปุ๊บก็ตรวจปุ๊บแสงไม่ตรงแล้ว
อ่า ครับ
แล้วยังมีอีกวิธีหนึ่งอีกก็คือหมอเขาก็จะตรวจโดยการปิดตาทีละข้าง
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างสมมติผมตาเหล่ออกนอกอยู่
ครับ
ผมใช้ตาขวามองพิธีกรอยู่
ครับ
ตาขวาผมก็จะมองตรงๆแบบนี้
อ่า
ตาซ้ายก็จะเหล่ออกข้างนอกมองกล้อง
ครับ
นี่ ก็เหล่ถูกไหมครับ พอผมจะตรวจผมก็ทำการปิดตาข้างขวา
ปึ๊บ
เมื่อตาข้างขวาไม่ได้ใช้เขาต้องดึงตาข้างซ้ายมามองพิธีกรแทน
ครับ
ในขณะที่ตาข้างซ้ายกลับมามองพิธีกรตาข้างขวาก็จะเหลออกแทน
อ๋อ
ก็จะเกิดการขยับ แล้วเมื่อพิธีกรปิดขออนุญาตปิดตาข้างนี้ผมอีก
ปั๊บ
ผมก็ต้องเอาตาข้างที่ไม่ถูกปิดมามอง
อ่า
ตาข้างที่ปิดก็จะต้องออกข้างนอก
ออกข้างนอก
ปิดอีกทีนึงไหมครับ
ปั๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็ปิดข้างนี้
ปึ๊บปึ๊บอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นการเคลื่อนที่ของตาในขณะที่เราปิดตาแสดงว่าเป็นตาเหล่
อ่า เหล่ไอ้เมื่อกี้คือลูกตานะครับ
อันนี้คือลูกตานะ
เมื่อกี้จำลองลูกตานะครับ แมนนวลมากเลย
นะครับบังเอิญไม่มีแอนิเมชันแถวนี้จริงๆเดี๋ยวให้รายการถ่ายทำแอนิเมชัน
อ๋อ อืม เป็นลูกตากรอกไปกรอกมา
กรอกไปกรอกมาไหม อนาคต
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะมีแอนิเมชันรออยู่แถวนี้ด้วยป่ะครับ
ใช่ครับเราต้องคลิกเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะ
ทำเหมือนนักข่าวเนาะ
ใช่ครับ ถึงไหนละ
ถึงเรื่องของการวินิจฉัยโรคครับ
อ่ะ แล้วทีนี้มีอันนึงที่จะถามครับก็คือเมื่อกี้เจอตาเหล่ปลอมในเด็กใช่ไหมครับก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเหล่จริงเนี่ยช่วงอายุที่จะเป็นเนี่ย
ครับ
เป็นได้กับคนช่วงอายุเท่าไหร่บ้างนะครับ
จริงๆแล้วถ้าเรามองประเด็นเรื่องของตาเขตาเหล่เราต้องแยกชนิดย่อยๆไปเลยทีเดียว
อ๋อ
เราสรุปแค่หยาบๆว่าตาเหล่แนวราบกับตาเหล่แนวดิ่งแต่จริงๆแล้วมันมีเยอะมากครับ
ครับ
มีเยอะมากจริงๆแต่เอาเป็นว่าเราผมโดยสรุปก็คือว่า ตาเหล่เกิดได้ทุกอายุ
อ๋อ
เล็กๆก็เกิดได้เกิดมาปุ๊บก็เหล่ชนกันก็มีเยอะเลยเขาเรียกว่าตาเหล่เข้าในแต่กำเนิด
ครับ อ๋อ
เกิดมาปุ๊บตาเหล่ออกนอกก็มีครับเขาเรียกว่าตาเหล่ออกนอกแต่กำเนิด
ครับ
เกิดมาปุ๊บตาลอยขึ้นข้างบนเกาะก็แล้วลงล่างไม่ได้ก็เป็นกล้ามเนื้ออัมพาตด้านบนก็ได้
ตั้งแต่กำเนิด
แต่กำเนิดเหมือนกัน
ครับ
สมมุติเกิดมาก็ไม่เป็นแต่กำเนิดพออายุสักสามถึงห้าขวบ หรือขวบสองขวบเริ่มมีตาเหล่ก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
เขาบอกว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยจะเจอบ่อยๆว่าเกิดจากภาวะสายตายาว
สายตายาวตั้งแต่เด็ก
แต่เด็กเลย
อุ้ยเกิดมาแล้วแก่เลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเหรอ
ยาวคนละแบบสายตายาวในคนแก่คือสายตายาวในผู้สูงอายุแต่สายตายาวในเด็กก็คือสายตายาวธรรมดาไม่ใช่ผู้สูงอายุ
อ๋อครับ ธรรมดา
เมื่อเด็กมีสายตายาวเด็กไม่ชัดเด็กก็เพ่ง
ครับ
พอเพ่งปุ๊บเกิดอะไรขึ้นตามันก็เหล่เข้า
อ๋อ
เขาเรียกว่าใช้กระบวนการเพ่งมากเกินไป เด็กกลุ่มนี้แก้ด้วยแว่น
แก้ด้วยแว่นไม่ยากใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่าตาเหล่เข้าในชนิดที่เกิดจากการเพ่งสายตายาวมากๆก็เพ่งเข้ามา
อืมครับ
แต่พวกนี้ก็แก้โดยการใช้แว่น
ครับ ก็มาปรึกษาคุณหมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆโรคที่มาก็ต้องดูว่าเอ๊ะเป็นแต่กำเนิดหรือเปล่าหรือเพิ่งมาเป็นทีหลัง
อืม
มีสายตาร่วมด้วยหรือเปล่า
ครับ
นอกจากนี้ต้องดูว่ามีตาขี้เกียจร่วมด้วยหรือไม่ถูกไหมครับบางทีมาขี้เกียจไปแล้ว
อ๋อครับ
ก็ต้องรักษาขี้เกียจให้ให้ขยันก่อน
ใช่ครับ